สวัสดีครับ ในตอนที่ สาม นี้นะครับ เราจะมาทำ Data Table หรือว่าตารางของเราให้สวยงามด้วยฟอนต์ภาษาไทยนะครับ แล้วตอนนี้เป็นภาษาไทยไหมก็เป็นนะครับ แต่ยังไม่มีรูปแบบภาษาไทยที่สวยงามนะครับ เราจะมีการเปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาไทยได้อย่างไร แล้วก็อันที่สองก็คือนะครับ ตัวข้อมูลที่เป็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ showing อะไรเงี้ยนะครับ previous อะไรเงี้ย next อย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ หรือข้างบนนี้ไหมครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ เราจะมีการเขียนโค้ดยังไงใน Data Table นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะกลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ การเปลี่ยนภาษาเนี่ยเราจะต้องมาที่ไฟล์ index นะครับ คลิกมาที่ไฟล์ index เตรียมไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ เปิด Google แบบนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Font นะครับ Google Font นะครับเนี่ยเลือก Google Font นะครับ จากนั้นเราก็คลิกลิงก์ Google Font เข้าไปแบบนี้เลยครับ พอเข้ามาที่ Google Font นะครับ ให้มาที่ตรงคำว่า language นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า all language ก็คือทุกภาษา ให้เราคลิกลงไปแล้วก็เลือกไทยนะครับ อาจจะพิมพ์ก็ได้ T H A I ก็จะมาเองนะครับ แล้วก็เลือกคลิกไปที่ไทยนะครับ พอคลิกไปที่ไทยเสร็จนะครับ มันก็จะโชว์ตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ นี่คือภาษาไทยนะครับ ซึ่งจะมีรูปแบบฟอนต์หลายแบบนะครับ เราอยากได้แบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นนะครับ อย่างเช่นอยากได้แบบโนโตะนะครับ สารไทยอย่างเงี้ย เราก็คลิกลงไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาก่อนนะครับ เนี่ยเลื่อนลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มันก็จะมีขนาดหรือว่าไซส์ของฟอนต์นะครับ ซึ่งฟอนต์ปกติเขาเรียกว่า regular นะครับ ก็คือ สี่ร้อย ถ้าตัวเลขน้อยกว่า สี่ร้อย ก็คือตัวอักษรมันจะบางนะครับ แต่ถ้าตัวเลขมากกว่า สี่ร้อย ตัวอักษรก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ที่ regular สี่ร้อย นะครับ ก็มาที่ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งตรงนี้ มันก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้มาคลิกที่ตรงนี้ครับ add import นะครับ มันจะมีคำว่า link กับ add import คลิกไปที่ add import แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะได้โค้ด style slash style ขึ้นมาให้เราแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็คลิกเลยนะครับ คลิก copy ตรงนี้นี่ copy เลยนะครับ แล้วก็มาที่นะครับไฟล์ index ของเรานะครับ มาบรรทัดก่อน slash head นะครับ ก็คือเอาเคอร์เซอร์ไว้ตรง slash head ตรงนี้นะครับ แล้วก็เคาะ enter ลงไปเลยนะครับ แล้วค่อยเอาเคอร์เซอร์มาไว้ข้างบน head แบบนี้ Ctrl V นะครับ วางโค้ดลงไปเลยนะครับ style slash style นะครับ จากนั้นเอาเคอร์เซอร์นะครับมาไว้ข้างหน้า slash style แล้วก็เคาะ slash style ลงไป แล้วก็เอาเคอร์เซอร์มาไว้ตรงว่างๆตรงนี้นะครับ ก่อน slash style พิมพ์ดอกจันลงไปครับ ดอกจันนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดอย่างนี้นะครับ รอไว้เลยนะครับ แล้วค่อยกลับมาที่หน้าเว็บฟอนต์ตัวนี้นะครับ แล้วเลื่อนมานะครับ เราจะเห็นคำว่า ซี เอส เอส อะไรเงี้ยนะครับ ให้กด copy ตรงนี้เลย เนี่ย กด copy กลับมาที่ในวงเล็บปีกกาของเรานะครับ เคอร์เซอร์กำลังกระพริบอยู่ในปีกกาก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ อันนี้สามารถใช้ฟอนต์ได้ทั้งคณิตทั้งโนโตสารไทยนะครับ ถ้าใครใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ลบออกได้ ในตัวอย่างนี้ของผมเนี่ยมีสองฟอนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลบให้เหลือฟอนต์เดียว แบบนี้นะครับ เป็นฟอนต์ Family โนโตสารไทยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันมาสองอันก็คือคณิตนะครับ ผมก็จะขอลบคณิตออกให้เหลือแค่นะครับโนโตนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำว่าเท่ากับนะครับ ผมก็จะลบตรงนี้ออกนะครับ แบบนี้นะครับ Family เท่ากับโนโตสารไทย โอเค แล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ นี่นะครับ บันทึกเรียบร้อย จากนั้นนะครับ ผมจะ refresh หน้าจอดูซิว่าฟอนต์นะครับ แบบนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ ก็คลิก refresh หนึ่งครั้งที่หน้าจอครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ฟอนต์เปลี่ยนแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ ทีนี้พอฟอนต์เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วแต่ฟอนต์ตัวนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ อันนี้เราจะต้องไปแก้ใน Data Table นะครับ วิธีการทำยังไงอ่ะผมขอปิด Google Font ไปก่อน เพราะว่าได้ได้ฟอนต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ Data Table ขึ้นมาก่อนเคาะวรรคนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าภาษาไทยแบบนี้อ่าภาษาไทยมาแล้วเนี่ย Data Table ภาษาไทยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็คลิกลิงก์นี้เข้าไปเลยนะครับ Thai Translate for Data Table ตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่มันก็จะมาตรงนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะมีคำสั่งว่า use วิธีการนำไปใช้งานนะครับ ใช้ยังไงอย่างนี้นะครับ เราก็นะครับมาดูตรงนี้นะครับ table นะครับ language เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า table language อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็แค่มา copy บรรทัด language ตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ copy ครับ คลิกขวาคัดลอก language ยู อาร์ แอล นะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่สคริปต์ครับเราก็จะไปที่ data table ของเราเห็นไหมครับ เดิมเรามีคอลัมน์ มี data set มี responsive true นะครับ ให้เราเพิ่มคอมมาเข้าไปก่อนนะครับ การที่จะเพิ่มบรรทัดถัดไปก็ใส่คอมมาก่อน แล้วก็ enter นะครับ แล้วค่อย control V วางโค้ด language ลงไปแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็ค่อยกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกนะครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh ดูผลลัพธ์กันครับ ว่าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เราไหมนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นแสดงหนึ่งถึงสิบ จาก สิบ แถวก่อนหน้าถัดไปเห็นไหมครับ ค้นหาแสดง สิบ แถวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ใน อี พี สาม นี้ก็เราแสดงฟอนต์เป็นภาษาไทยพร้อมกับแสดงข้อมูลนะครับ เขาเรียกว่า pagination ก็คือแสดงแต่ละหน้าแต่ละหน้าการค้นหาพวกนี้เป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับ ใน อี พี ถัดไปจะเป็นอะไรนั้นติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ